สวัสดีครับลุงรวยจะพาเที่ยวอีกแล้ววันนี้ ลุงรวยจะพาเที่ยวหาปลากัน ทำอะไรเขา ครับไปกันเลยลุงรวยจะพาไป มีปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้นไม้ใหญ่ พงไม้ ป่าไม้สวยๆ เขียวชอุ่มเลย นู่น ห้องน้ำยาวๆไปนู่น ไหลเชี่ยวเลย น่าจะมีปลาวะ ไป เที่ยวไปดูตามหาดทราย โอ้โหน้ำก็เย็นเย็น น้ำก็เย็นดีมาก แถวนี้ปลาก็มีเยอะ โหน้ำลึกซะด้วย น้ำลึก เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ กับบรรยากาศ น้ำก็เย็นใสเย็นบรรยากาศก็ดีวันนี้ วันนี้บรรยากาศดีมาก บรรยากาศไม่ครึ้ม โอ้โหดูปลามันวิ่ง บรรยากาศสวยงามมาก น้ำลึกตรงนี้น้ำลึกน้ำก็ใสเย็น เฮ้ย อะไรตก ป่าก็เขียวชอุ่ม ใครติดตามลุงรวยก็ มีแต่บรรยากาศร่มเย็น ได้ชมบรรยากาศ พักผ่อนหย่อนใจ ไปกับลุงรวย กับป่าไม้ กับน้ำที่แสนเย็น อยู่กับความร่มเย็น ตรงนี้น่าจะมีปลา โอ้ ก้อนไม้ ก้อนไม้ก้อนนี้ ไม้ไผ่ นี่น่าจะมีปลาน้ำลึก ดูสิเนี่ย ป่าไม้เขียวขจี ชุ่มชื่นร่มรื่น เที่ยวกับลุงรวยต้องเที่ยว กับความร่มเย็น ดูที่น้ำไหลเชี่ยว ไหลเย็น ตามธรรมชาติ บรรยากาศร่มเย็นดีจริงๆ ไผ่ก็สวยสวย เขียวขจี น่ามีปลาเยอะ แถวนี้ ดูสินะ ดูไม้ดูกอไผ่ ดูกอไผ่มันเขียวชอุ่ม วันก็เริ่มบ่ายคล้อยแล้ว โอ้ยน้ำก็เย็นเย็น น้ำป่าน้ำเขา ที่ใสสะอาด ก็ย่มเย็น ปลาวิ่งเปล่าเนี่ย โหน้ำตรงนี้ลึกด้วย ก็ไผ่คนนี้ก็ใหญ่ ใหญ่มากๆเลย ลำก็สวยสวย เขียวขจี เป็นป่าไม้ที่เขียวขจี อากาศร่มเย็นดีจริงๆ หน่อไม้หน่อไม้มีหรือเปล่าวะเนี่ย ก็ยังใหญ่เลย น้ำเย็นดีจังเลย น้ำเย็นดีจริงๆเสียงนกร้องวิกปิ๊กปิ๊บเช้า ครับถ้าชอบ ก็ให้ติดตามลุงรวยไป ลุงรวยจะพาเที่ยวที่บรรยากาศร่มเย็นชุ่มชื่น ที่ตรงไหนสวยๆงามๆลุงรวยจะพาเที่ยว ตามบรรยากาศบ้านนอก บรรยากาศบ้านนอกลุงรวยจะพาเที่ยว ให้ติดตามลุงรวยไว้ ท่านใดที่ชอบบรรยากาศที่ร่มเย็น ครับลุงรวยก็ อำลาพี่ๆน้องๆ ไปเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอเจอกัน ครั้งหน้าต่อไป ครับลุงรวยก็ขอ สวัสดีครับ